ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการวิเคราะห์วิจารณ์ชี้ชัดฟันธงคู่มวยเด็ดนะครับ กับยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ วันนี้ก็มีมวยที่ สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับเป็นรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับของเพชรยินดีนะครับ ครับก่อนจะเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมวยพักยกที่เชื่อถือได้ฝากง่ายถอนง่ายรวดเร็วทันใจนะครับมีครบจบในเว็บเดียวนะ ไอ ไอ ดี ไลน์ก็แอดมวยสองสองสองนะครับแอดนำหน้าแล้วตามด้วย เอ็ม ยู เอ วาย สองสองสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ครับมาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกวันนี้เป็นมวย รุ่นพิกัด สี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับระหว่างนิวสยามหมวดจงปางธิดานะครับเจอกับพญาปราบเอกเมืองนนท์นะครับพิกัด สี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับ เมื่อเช้านี้ก็น้ำหนักมาดีทั้งคู่นะครับ ครับมวยคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วนี่ก็ชอบไปที่ จังหวะฝีมือครบเครื่อง นะครับผ่านมวยดีๆนี่มาเยอะนะครับผ่านมวยดีๆมาเยอะโดยเฉพาะครั้งท้ายนี่ชนะเพชรตีชินหนุ่มราศีก็ถือว่าอยู่ในระดับเกรดเอของภาคอีสานนะครับวันนี้ชอบไปที่พญาปราบเอกเมืองนนท์นะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สองลาสตาร์เกียรติธงยศนะครับเจอกับภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็ชอบไปที่ ประเภทบูทะเลาะไม่เลิกนะครับหัวจิตหัวใจดีนอกได้ในมีในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มครั้งสุดท้ายนี่สดเหลือหลายนะครับนอก เจ้าปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับมานะครับวันนี้ชอบไปที่ลาวสตาร์นะครับมีลุ้นตลอดนะครับมีลุ้นตลอดนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่สามนะครับเพชรพิเชษหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับเจอกับธนพลสิทธินายกพันศักดิ์นะครับ มวยคู่นี้ต่อน้ำหนักกันหนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแต่เจ้าธนพลต่อมันไม่ต่อนะครับมาขาดตั้ง ปอนด์เจ็ดนะครับเกือบสองปอนด์นะครับเท่ากับเป็นทางฝ่ายเจ้าธนพลต่อให้เจ็ดขีดด้วยซ้ำไปนะครับมวยคู่นี้นะครับเปรียบเทียบมาแล้วก็ดูประสบการณ์การผ่านมวยนะครับชั่วโมงบินนะครับเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งแต่ก็ยังชอบนะครับชอบไปที่เพชรพิเชษหจกกุ๊บกุ๊บจุตินะครับของ น้องกิ้วเขานะครับ ครับมาดูคู่นำรายการนะครับคู่นำรายการนะครับเพชรจุฑานสจโต้งปาจีนนะครับเจอกับเมืองเราเกียรติธงยศพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ ถือว่าเป็นคู่มวยที่ถูกคู่มากๆเลยนะครับถูกคู่มากๆเลยนะครับมวยคู่นี้ถ้าไม่สนุกไม่ดูเดือดเนี่ย มาด่าผมได้เลยนะครับมวยคู่นี้เพราะว่าต้องออกมามันแน่ๆนะครับ วงนอกเนี่ยคู่ขี้นะครับคู่ขี้ คู่ขี้นะครับแต่วงในนี่ผมชอบไปที่เจ้าเพชรจุลธานนะครับเหนียวแน่นนะครับในนี่เหนียวแน่นเลยโดยเฉพาะราชตาเนี่ยเขาไม่ชอบมวยเข่านะครับถ้าประเภทคู่ทีมึงทีแรกเม็ดต่อเม็ดเนี่ยเขาชอบนะครับแต่จุลธานนี่นอกก็ได้ในก็เหนียวนะครับวันนี้ชอบไปที่ ประสบการณ์นะครับทั้งนอกทั้งในนะครับเพชรชลธารสจโต้งปาจีนนะครับแล้วก็มาต่อรอบที่สองนะครับคู่ที่ห้ารถดีรถสวยจ่ายเกียรติสายพลิ้วนะครับเจอกับโปสเตอร์นรวัฒน์ยิมคู่นี้ ดูแล้วน้ำหนักพิกัดสามสามกิโลกรัมเจ้า รถดีมาขาดนะมาขาดก็ยังดูดูดูว่าเหนือกว่าอยู่นะครับวันนี้ชอบไปที่รถดีรถสวยจ่ายเกียรติสายพลิ้วนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่หกนะครับเพชรสามารถติดเจ เจปริมนะครับเจอกับสายศูนย์สิทธิพรเทพนะครับพิกัดร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ในเจ้าสายศูนย์มาขาดหนึ่งปอนด์นะครับวันนี้ชอบไปที่เพชรสามารถนะครับเพชรสามารถสิทธิเจปริมนะครับ แล้วก็มาดูคู่ที่เจ็ดนะครับเพชรเมืองเดชปออำพลนครอุบลนะครับเจอกับเจ้าเทพพิชัยวันดีเกษตรนะครับพิกัดร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับมาขาดทั้งคู่เลยนะครับมาขาดทั้งคู่เจ้าเพชรเมืองเดชเนี่ยมาขาด หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนเจ้านี่มาขาด ศูนย์จุดเก้า นะครับ เมื่อคู่นี้ก็เคยชกกันมาครั้งสุดท้ายนี่เจ้าเพชรเมืองเดชนะครับปอพล นครอุบลชนะมานะครับวันนี้ยังชอบไปที่เพชรเมืองเดชนะครับ ครับมาดูคู่ที่แปดนะครับมังกรทองเจ้านุ่นศรีเกตนะครับเจอกับแอนดี้เพชรดีเดียคาเดมี่ร้อยสามสิบห้าเนี่ยวันนี้ชอบมากๆเลยชอบมังกรทองนะครับรอบจัดกว่านะครับประสบการณ์การผ่านมวยดูดีกว่าครบเครื่องกว่านะครับชอบที่มังกรทองนะครับมวยรักมวยชอบห้าตัวยกนะครับวันนี้ให้ไปที่วิทยาปราบนะครับแล้วก็ราสตาเพชรพิเชษ เพชรชลทาน ตามด้วยรถดีนะครับห้าตัวยกนะครับเอาไปจิ้มมาประแดงกันนะครับชอบก็วัด ขัดก็สวนนะครับไม่มีอะไรมากนะครับครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้แฟนหมัดมวยนะครับโชคดีเฮงๆกับการต่อสู้ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ